ติ๊บแจกติ๊บแจกติ๊บก่อน
เพียงเถิดพ่อมีโชคให้ผู้หญิงพอมองอาหายสุขเขามันมองดูเจ้าอ่านเงาเทียมเดือน
แจกติ๊บแจกติ๊บแจกติ๊บ
แดงเพชรอ้อยใส่นิ้วใส่นิ้วสีสิวมังใสเมฆมาเรือมาคือดังแสงพระจันทร์ผมเป็นมันดำดกดังอินทไทยและนางขอยืนไกลนำใจในจัดกวางถึงแม่สิจา จืดซ้ำ จืดซ้ำคือบอกกับเราชิง ยามกลับน้องขอตามไปส่ง ยามกลับน้องขอตามไปส่ง โชคยงจะได้ไม่งามงอนะยามกลับน้องขอตามมาใส่กลอนนะยามกลับน้องขอตามมาใส่กลอนแล้วมาถึงยามนอนพี่จะคอยเมตตา
พอมา ไม่รู้
สงสารเธอพ่อดาราขอให้เมตตาต่อฉันคนจนคนมาเว้านำชายหลายเรานะมาเว้านำชายหลายเราถึงมาจริงมาเว้าเอาแค่นี้จริง
พอมาแล้ว โอ้ เซียวเนี่ยเซียวเนี่ย
รักจริงก็รักจริงแน่ รักจริงก็รักจริงแน่ไม่เคยเปลี่ยนแน่รักแล้วนะคุณ
สวัสดีครับ
ถ้ารักฉันก็บอกว่ารักถ้ารักฉันก็บอกว่ารักและไม่เคยสมัครรักล้อชายใด
อ้าวมึงเป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็นไง
รักแล้วไม่มีวันแน่นาย
เป็นไง
รักแล้วไม่มีวันแน่นายไม่มีวันหายถึงมาตายไม่ลืมลืมแล้วว่าบ่ว่าไงลืมง่ายลืมลืมไม่บ่ว่าไงลืมง่ายถึงแม้ตายบ่แล้วไปไม่ขบอเลยนางไหลลืมไอ้บ่ว่าไงลืมง่ายเด้อชาย
เป็นไง
สวัสดี แขกผู้มีเกียรติท่านผอด้วยกันแล้วกันนะคะป้าอ่อนซ้อน
กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดแชร์คลิปให้ด้วย
เมื่อคืนมาสิเดี๋ยวมาเห็นตัวจริงหัวก็เบิ่งข่าวเนาะวังใดฮะนี่สัน
อ่า
อันนี้ผอ ผอค่ะ ข่าวอย่างแค่ว่าเขาหูจักกันอยู่หรอก
พอมาพอมายิ่งกว่าสส พอมาพอมา
เขาตั้งแต่ว่ากันอยู่ใต้ห้างเด้อ ฮะวันนี้ค่ะเกี่ยวมาน้องเพื่อไส้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วอาจารย์นวตีค่ะใส่จังหวะดนตรีไปจังหวะสียาวๆให้พ่ออีเมียมาเท่าที่โฟนน้ำกันเนี่ยกันแล้วกันจ้า
แม่แม่ โอ้ยผมร้อน ไม่ไหวร้อน
เอาเนี่ย
เอาโยกไปเขาไปเต้น อ้าว เต้นเลยแม่เต้นเลยเอาแจกแจก
นี่นะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าสุขอยู่เพิ่งเมืองฟ้ามีแต่แน่ตำบลนะ
แจกเลยแม่แจก แจกเลยเอาผมถือไปให้ผมถือหอบแจกให้
สุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าเมาแนวกระกอบเพิ่นว่าสูนเหล้ากินเมาแล้วหัวกินหลายปวดกินงอกเองจอยลง
พี่แจกพี่แจก เอาแจกแม่แจก แจกเลย
เพิ่นว่าสูนเหล้ากินเมาแล้วห้องหัว
สวัสดีครับพอ
กินบ่ห้องบ่ห้องมันเสียแม่ผู้มันขายผู้บ่าวต่างก็ฝากบ่เสียหลายส่งเราแม่ท่านได้พ่อโมเราท่านได้เข้าโรงเรียนหัวกับลูกน้องอยู่ว่าสิกินขี้กระซังมา
ถือไว้
ขอเสียงที่งานคนไว้อย่างหัวเนี่ยค่ะ
มาเลยมาเลยแจกเลยครับ
ขอเสียงคนจะเอาผัวใหม่หน่อยเนี่ย ขอเสียงคนจะเอาเมียใหม่หน่อยค่ะ นี่รู้บอก ผู้ใดก็ตามแต่มาแต่บ่แม่นหมอลำผู้ชาย อ้าวฮานี่ อ้าวฮานี่หาเจ้าสิยาเบิ่งจักนอนมาเจ้าสิยาเบิ่งจักนอนยาฟังเด้อละเป็นเมื่อนอนนะมันห้องเบิ่งหมอลำสิใจที่ความสั่นลายาพอสิพอเด้อละเป็นอังแน่นาอังแน่ละแกนน้องชูพนะมันกันมาตั้งแต่ต้นละมอนโมสักดาตัววิตราคนแฟนคนแฟนซอยเชียร์เอาไว้พอได้ใจน้องซุ้มเจ้า
โอ้คนรวยมาแจกตังค์ เขา
ซุ้มเจ้าใจเขามาดีหมอลำนี้ที่แฟนก็ช่วยเชียร์ไว้ก็บ่ได้
หนองหานครับหนองหานหนองเม็ก อ้าว
ฉันยังขาดฉันจนเตะฉันยังขาดแฟนไรคู่ทุกคนอยู่ขาดคนสนใจจะมีละมีบางอะไรจะมีละมีบางไม่เคยมาสนใจหมอลำคนจนหน้ากันสนเธอมาจับจองเมื่อน้องขาดแฟนแสนเศร้าเมื่อน้องขาดแฟนแสนเศร้าแม่กันเราสนใจเมตตาจดหมายส่งมาจดหมายส่งมามาถึงสาวนาหมอลำคนจนมาถึงสาวนาหมอลำคนจนเชียร์คนจนเสียงของตุ้มเตินตุ้มเตินเตินตุ้มตุ้มเตินเตินตุ้มเตินดาวกันสั่นละโยนาหนาหน้าตีมวนละ
เอา แม่นะ สู้ฮะ พักก่อนเดี๋ยวค่อยแจกอีก เต้นก่อนเต้นก่อน
สไตล์ของหมอลำสไตล์ของหมอลำวัยรุ่นทุกหมู่ว่าบันทึกใจ
ว่าไงคุณแม่
หมอลำเขาก็สดใสหมอลำเขาก็สดใสพอกันยกเข้าไปยกเข้าไปแล้วยับยับเข้าไปแล้วใส่ใจเสียจริงหมอลำสิ่งของยิ่งต้องยาวเอายาวยาวยาว
อายคน
ยาวยาวยาวเดินชายเดิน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 
เออ อายคนบอก ไปตรวจแม่ตรวจ
พวกผู้เอาละโยนะ นาตีหมดแห้งอยู่สอดแต่อะไรดีคนมาอย่าเฝ้าสั่งหมอลำหมอลำซอยเชียเอาไว้พอได้ใจน้ำซุปเจ้าซุปเจ้าให้เอาลุงเรือแนวเอื้อเปียบบ่ได้
เอาโอ๊ตไปเต้น เดี๋ยวถ่ายให้
บ่ได้แฟนคอย
พี่ถ่ายให้
ซอยหนุน ขอบคุณพ่อขอบคุณขอบคุณพ่อขอบคุณที่กรุณารุณาพระเจ้าที่มา
เต้นกับพี่ตัวน่ะ
ให้ศรัทธา
แม่บอกว่าอย่าขึ้นไปร้องเพลงให้แม่ฟัง
ที่กันไปไหนมาบอก บอกให้สุข
อ๋อ
ขอบคุณท่านผู้ฟังขอบคุณท่านผู้ฟังที่มา เร ใจ
เอาแจกย่าหน่อยแจกย่าหน่อย
เชียร์กันหน่อยหมอไม่เชียร์กันหน่อยยามต่อ
<laughs>
ไปเชียร์ไป ทุกอีสานทุกเขตแดนเด็ก
ไปละ
ของมุมตา ทั้งมอนทั้งมอนซอยเชอป่าที่กันหน้าไปหามาเวเธอคุณพ่อเธอคุณแม่
ว่าไงนะแม่
อะไร ให้ผู้ตายที่ลูกไส้จองเอาไว้เอาไว้ซ้อนนั้นจะคอยแต่งงาน
เอาว่ามาถึง ว่าไปยัง
สองเพศพักเราจะขอได้แค่ยังเศร้ามาแล้วแล้วก็ไม่ทักก็ไม่ไม่แต่ สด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 พ่อฟังเด้อละมึงนำรถ ละบังเอาเอียงค่อยทำมาเด้อมาเด้อค่อยทำมาเด้อมาเด้อออกมาเด้อสิห้องหัวใจหัวใจนะของ
บังไปหาบ่ล่ะ
ลองบังให้ลองบังลอง
บังได้ไปหาบ่ล่ะ
ลองบังสองอาบังแม่ได้ใช่ไม่ทำใครตลอดว่าสิ่งสอง
กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ดอกนาย เป็นอย่างคือได้นักกันเนาะทั้งนี้เนาะ สู้เขานะเจ้าพี่ยาวหัวตะมาหอบถึงนางร้อย ต่อช้า
รอล่ะ
เสียไป จะพอ
รออะไร
ถ้าดอกหมอลำผู้หญิงแล้วบอกน้ำก่อนน้ำขอต้อง300,000ไปเด้อแม่เด้อแต่ว่าท่านแม่บ้านเฮานี่ที่แม่บ้านใกล้ๆเฮานี่ของเราเป็นลูกไผ่เอาว่าแพงแม่เอาว่าแพงเอา3,500แต่ว่า3,500นี่มีของแม่เด้อคนมีเราอยู่3,500มีว่าให้ลูกกินลูกยา อาบน้ำอาบใช้ลูกใช้ผมได้อย่างเดียวแล้วแม่เด้อ สนใจไหมเจ้าแม่จ๋า
ไม่มีงานอะไรครับ จ้างมาเต้นเฉยๆครับ
พูดเดี่ยวซะเด้ ลูกมีหมอลำมันสิส่งอย่างกี่ครับพอมีแต่ไปเล่าแล้วก็นอนนอนแล้วก็ไปเล่า ให้เนี่ยแต่เวียกอยู่ทั้งเตียงเท่านั้นล่ะมันก็ได้เห็นอย่างนอนอยู่ซื่อๆ ขอเสียงที่น้องคนมักมวนด้านหน้าเวทีนะ
ขายมีบอก
ไม่อ่อนซ่อนพี่น้องเขามักมวน
พอแล้วเรียกขายเลย
พี่น้องเด้อ
อ๋อมาแล้วแต่ว่า4 โมงอ่ะเพิ่นจะไปมั้งไหม เออ
เอาหาย เอาหาย เอาพักกันทำนองเรียกไม่บ่นักเอาพักกันทำนองเรียกไม่คนได้สูงละฟังได้อยู่เนี่ยลำสาสามาบ่ถึงใจลำสาสาละมาบ่ถึงใจบ่คือน้องมันใส่กันใจพอทำนองสิ่งบ่ใจเดินยิงเดินยิงมาสิเอาใส่สุดหัวใจจังสิหัวจังสิเอาเพียงเดียวเพียงเอา อย่าเศร้าไปเลยคนดีอย่าเศร้าไปเลยคนดีเอามาสิสนุกสนาน
กล้องผมมัวมากเลย มากไหม
วันนี้เจ้าภาพจัดงานวันนี้เจ้าภาพจัดงานมาสุขสำราญให้มันชื่นใจ
ดูเต้นเลย ไม่เป็นไร
น้องบอกคนหาได้ น้องบอกคนหาได้ให้ได้ไปเสียถึงซื่อๆมีความสุขยอมไปเสือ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 ไปก็ดีแล้วเราแม่นบอกคนจะไปตั้งคนตั้งทำไมอย่างเรากินเหล้าเมาเมาออกมา ลำก่อนแก้มกับลำสิลำก่อนแก้มกับลำสิจังหวะสมัยการสามชาติแบบไหน
เอาบันทึกวิดีโอไปลงกันเต็มที่เลย
ย้อนแม่ใส่น้องแม่ขอต้องซ้ำไปก่อนกินเขาให้น้องต้องซ้ำไปก่อนกินเขาให้ลงไปเพิ่นไปใส่แขนไล่ดอกน้องลำพ่ออย่าเดินไปให้มวนซะลำพ่ออย่าเดินไปให้มวนละเสียงนอนคือกองกระโดดนอนสัวแซวมาอีกแล้วแบบไม่ลำเดิมมาอีกแล้วแบบไม่ลำเดิมใจวัดลำเพิ่นมวนอีอาวสายกันต้องทำมาทางอีแดงอย่าไปทำมาทางแดงทางอย่าละมองอียืนเฉย ได้เลยควันตาของนอกได้เลยควันตาของนอกแก่ใจเพราะความสุขสันต์มาเดินมาเที่ยว
ฮะ ร้านขอ
มาเดินมาเที่ยว
ร้านขอร้านขอ
ให้เราสุขสันต์สหาย
เอาเข้าแถวเลย
ชนชนะผู้ฟัง และจังหวะพัดลำสิ่งจังหวะสนีและสามชาติว่าเป็นละไฟบอกกันเนี่ยเราเจอเดินทางนั้นทางนั้นทางนั้นทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางนั้นออกอาเทศละแม่นแน่นอนเป็นตาสะอ่อนลายเดทางนั้นทางอันทางมันทางข้าวทางสิวคุณบ้านเราละสำนักคือ ไอ้คือ
เออแต่แล้วพอ
ยามาเศร้าละแม่นบ่มีขอสวัสดี พบกันรอ
อันนี้พอนะครับผอ
พักแสง สุขใจ ออกมา อ่อน
มาแต่ไหนเนี่ย
มาแต่ใต้
มาแต่ตาย
นี่นะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นมาไหวมาเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าเดี๋ยวเก่านะ เสียงที่ดังอยู่จดจดเสียงแค่ดังอยู่เจ้าเจ้ามันสีเสาวันจะได้ ดอกเอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเสียงแค่ยังมาสิ่งเสียงทิ้งยังปลาเอกลักษณ์พลังของแก่ในอีสานลูกหลานชาวอีสานบ้านเฮาค่ะซอยกันดำรงสืบสานวัฒนธรรมอีสานไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้เต็มฟรีเลยนะ ร้อน
วันนี้เพิ่นว่าการออกการรับฝากก่อนอีพอแม่บังคับประเด็นจบลงแล้วตอนนี้ตราบาลังสิอันวันนี้ใส่บอกใส่เสียงสำหรับผลงานก่อนลองก็รับด้านหน้าเวทีเริ่มต้นผลงานก่อนลำก่อนแรกค่ะสมน้ำหน้าตัวเอง จะไหนจะไปสมน้ำหน้าเจ้าของ สมน้ำหน้าก็ต้องไปหักเขาข้างเดียวนะแม่เนาะ
โอ้ยร้อน
สมน้ำหน้าตัวเองค่ะ โอ้อย่าเอามาดีมากเลย
ว่าไงนะแม่
สาวเดินสาว
ลุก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 
ว่าอะไรเอา
ลุก
พูดก็มาดีมีเจอพี่น้องตามองน้องแสนเซ็ง ส่ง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 น้ำ อยากเป็นบ้าเขาเอง ทางที่มีอ่อนล้อนอนกันตอนแต่น้องน้องเบาเบา แค่ โอ้นานจนแก่บ่มีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่คนจนแก่บ่มีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่เศร้าใจนั่งไปสู่เจ็บซ้ำเจ็บสนเจ็บมาก็ต้อง
เร็ว เอาเร็วลูก
ใจกับที่ลงใจ
เร็วแม่เร็ว
สีแดงสันได้เปิดตาก่อนที่อ่อนเกิดมาจนทนอะไรหัวสวรรค์ทานเด็ก น้ำมันยอยตาย
เอาเลยลูกเลย
โอ้ ทางน้องไห้มองน้ำใจนอนอะไรเกี่ยว ไรใจ เรา เร่ไปเอาใจว่าไปเลยซ้ำไปเอาใจเขาแน่ แม่คงหน่อยก็อยากเอาขึ้นไปยืนเอาแม่คงหน่อยก็อยากเอาขึ้นไปยืนเอาสั้นยิ้วเส้นสั้นยิ้วมาสวยอ่อนแอแสดงได้พ่อแม่นะฮักยังไงนะวันนี้น้องวันนี้มาที่เอาบอกมีความอายกว่านั้นออก น้อง
เอาตัวรักแม่ ไปไปเอาตัวรักก่อน
สัมภาระตัวเองก่อนพักไปก็เรามีไปกันต่อ
ไปตัวรัก
พบรักงานแข่งเรือ
เอาตัวรักไปเต้น
รักน้ำเที่ยวฝรั่ง
ตัวรักไปเต้น
พบรักเป็นพระบ้านน้อย
จ้าตัวรักจ้าตัวรักจ้า
ไอ้เจ้าที่เจ้าภาพจ้า
จ้าเจ้าภาพลุยแล้วจ้า จ้าทีมงานเจ้าภาพจ้า จ้า เจ้าภาพจ้าสอนรักจ้า
น้องคนเกษตรวิสัยให้พระนมไพรบอกให้ทันจา หน่อย งานแข่งเรือก็ต้องออกก่อน
ผู้เฒ่านึกว่าหมอลำ
ไป งานแข่งเรือก็ต้องคอย เชียร์ที่วันคอยพี่พายใจถึงตา
ผู้เฒ่าขอให้ร้อง
แข่งเรือเราเชียร์ออนไลน์จะมองปีพายทุกทุกลำแข่งว่า
คนแก่นึกว่าเขาโอ๊ตเป็นหมอลำ
มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตา
อนุญาตให้บันทึกคลิปนะครับแล้วก็ไปลง TikTok ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เป็น กำลังใจให้ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งมาเถิดนะได้แค่เป็นลมแค่เชียร์เธอ อยากส่งมาได้อายพอมองเธอ อยากส่งมาได้อายพอมองเธอคุยกันเติมเติมดูนานๆคอยเบา เอาตอนที่มาไปอยากหัวด้านหน้าไปที่โกนจอยกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อแข่งเรือน้อง ในนาลายอยากให้มีสุขกับเนื้อบักของน้องโมของตาที่ใจแม่จนหอดอยากไปเอามาพี่พาอย่าแพ้เรือ อย่าแพ้เรือเอามาพี่พาอย่าแพ้เรือ อาอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าเป็นทางอาอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งหัวกันทุกแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาลงใจ กัดใจกัดฟันกัดแข้งกัดใจกัดฟันกัดแข้ง
นะ
อีพอดอลินละ เราอีพอกันแน่ เราอายในการได้จะไม่เป็นเรื่องของ สามสี่เป็นเรื่องคนหนึ่งทางช้างสักคนแห่งบอก
คนดูเป็นหมื่น
เย็นเนอ
ได้เยอะมาก อนุญาตให้แชร์คลิปได้นะครับผม ช่วยบันทึกคลิปไปลงให้หน่อยนะครับ บันทึกคลิปไปลงให้หน่อยนะครับผมขอบคุณครับ เอาพอ20,000 กว่าพี่
รักเราที่เมืองขนาดค่ะ และติดตามด้วยหากอายอายเด็กตื่นกันแล้วกันค่ะ ช่วงนี้ช่วงที่ได้เห็นชิมานค่ะ
คนมาเบิ่งแล้วหมอลำ
ตอนนี้ก่อนออกก็ต้องไปได้หน่อยในการช่างออก
คนมาเบิ่งแล้วหมอลำ
และจะยกลงที่หาว่าไม่
หมอลำกัน
เขาไม่ดูหมอลำแล้วชาวบ้าน ชาวบ้านไม่ดูหมอลำ
เธอที่ฉลาดจิตใจฟุ้งซ่านแอบใจก็แอบรักเขา เพียงผ่านแต่นั้นซ้อนกันสองเราเมื่อใบวันเสาร์ที่บึงคนนั้นมีงาน
มาดูพอ
นั่งชมงาน
กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เสียงความกอดแอบรักที่เป็น
แต่ก็เชียร์สุด
น้องเพื่อมองกันนานโอ้บึงพนานสองเรานั้นเธอทุกที น้องเป็นคนเกษตรวิสัย มันไม่เห็นหน้า มันไรเอ็นนางพี่ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่เข้ามาแล้วบริ รอยเอ็ดคือกันภาษาสมัยไม่ตรีน้องตัวคนดีไม่มาแต่งอา
ไม่ได้ เสียภาพโพส
ก็ให้ทนายหน่อยให้ทนายเข้าไป
เสียภาพโพส
เอาภาพสวยๆไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
หมดแล้วภาพโพสอ่ะ
ได้มันเสียภาพโพส
ต้องให้ทนายหน่อยเร็ว
ไม่ขอบคุณครับ
ไปให้ทนายเข้าไป
เก็บให้ก่อน
ทนายมา ทนายให้ทนาย
ไม่เอาเสียภาพโพส
อะไรนะ
มันเสียภาพโพส
โอ้ยไม่เหลือแล้ว
ให้พี่เฟิร์นเลยให้พี่เฟิร์น
ไม่มาเต้นไม่เต้นเดี๋ยวภาพโพส ภาพโพสมันหมดไปสวัสดีแล้ว
ไปน้ำตาล่วงเบิ่ง
ให้พี่เฟิร์นเลย อนุญาตให้แคปไปลงได้นะครับ บันทึกวิดีโอไปลงได้เลยนะครับ
รักเรามันแห้งมันร้าวที่เจ้าสั่งของก็ผ่านโยรักเรามันแห้งมันร้าวที่เจ้าสั่งของก็ผ่านมันที่บ้านเสียงกันนะแต่แล้วมันก็เข้าหาดังแน่นอนผู้ได้สอบก่อนที่มันติดที่มันเฮียงนางเรือกันเอาคนบ้านกองใจน้ำปุ่นต้องให้แน่นอนเสียดายอยู่เบื้องมันยังเอาไปที่เขาก็เป็นไปดังเจ้าตนาก็ยังเจอดังเมื่อเคยทำเอาก็ดีแล้ว ก็ดีแล้วโอ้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  ยายค่ะ แต่มาก่อนสิสาววังสะพุงเรานี่ถึงช่องวันน้อง ไอ้ไทยในหนึ่งและปิดกลางด้วยสาววังสะพุงเอาไปสักกองกันกันค่ะ อันนี้จุดนี้จุดค่ะ
จ้ากดแชร์ให้ด้วยจ้าขอบคุณจ้า
หน้ามา หัวงานกระเพาะแห้ง